น้ำไหล ปลาต้องอยู่ตรงนี้ อืม ออกข้าง ตีน้ำไหลก่อน เออ ขึ้นฟ้าหรือขึ้นยาว
คาราเบล
เต็มแล้ว
ช่องน้ำไหลใช่ไหม
ช่องน้ำไหล อีช่องน้ำไหล เจ็บเติบอยู่ดิ
ใสสวยเลยครับ เนี่ยอ้วนๆเลย กัดกัดเหยื่ออะไรน้องเฟิร์สแนะนำมานาด้วย
ปอมบีครับ สีดำ
สีดำนะครับผม นี่ไงแต้มแรกก่อนฝนตก นี่ครับผม ช่องน้ำไหลนะครับ ถ้าเจออย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์ได้ตัวค่อนข้างสูงนะครับ มันมารอกินลูกปลานะครับ โอเค ฝากผลงานแล้วลุยต่อเรา
ฝากผลงานด้วยนะครับกับปอมบีบายนะเป็นหนึ่งเชื่อไหมครับ
ไป ฝนก็ดูท่าจะตกแล้วจะได้กี่แต้มเนาะวันนี้
อุ้ย อืม เฮ้ย ครับ อืมโดน โดน โดนแล้ว โอ้สวยๆเลย เด้ ห้อยหมอนี่ก็ดินดีเถอะ ใสสวยเลยครับ สวยเลยเอ้ยอย่าดิน ใจสวยเลย กัดกระป๋อมเบียบสีดำ ก็ ฝากผลงานด้วยนะครับกับกระป๋อมบีบายนะเป็นหนึ่ง เพียงครับ ฟิส ครับครับ อืมปลาอะไรวะ เอ๊ะปลาอะไรอ่ะ กระสงเปล่าเนาะ ลมแรง เอออุ้ยเออ เอออุ้ยเออ เกือบไม่ทัน ปลาช่อนเฮ้ยเฮ้ย ปลาช่อนนะครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ โอ้ปวดเข่าเลย ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ไซส์เล็กๆ ไซส์เล็กๆนะครับ กัดเป็นกระปอมบีครับ สีส้ม เออ เห็นเข้าตา กัดกระปอมบีสีส้มครับ ตัวทะเลเลยครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับกับกระปอมบีบายนะเป็นหนึ่ง เยี่ยมครับ
กำลังจะตั้งกล้องตกปลา นี่นี่นี่นะ ลงเลยวะ ไม่เห่าก็ ไปไปกูจะตกปลา ตัวใหญ่ด้วย มันไม่กลัวคนเลยไม่ไปเลย ใหญ่เลย ช่อนใหญ่ นี่ครับ ใสใหญ่เลยครับตัวนี้ ตัวดำปีเลย นี่ครับ กัดเป็นเหยื่อสอนพิษนะครับตัวนี้ เต็มเต็มปากเลย ตีไปไม่กี่ไม้นะครับ เมื่อกี้เจองูตรงนี้นะงูอะไรไม่รู้น่าจะเป็นงูเห่าแต่กำลังจะตั้งกล้อง <laughs> เสียวเหมือนกัน โอเคครับผมฝากไปด้วยนะครับผมสอนพิษนะครับผม นี่ครับ กับช่อนไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ โอเคสุดยอดครับผม